เคยไหมครับ มีใครบางคนที่เราเคยมองข้าม กลับกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่ชนชั้นสูง ชายธรรมดาผู้หนึ่งที่เคยแค่กวาดลานวัด แต่ในที่สุดกลับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางธรรมะ เหนือกว่ากษัตริย์ศากยะและโกลิยะ วันนี้เราจะเล่าเรื่องของพระอุบาลีเถระ ผู้กล้าหาญแห่งธรรม ผู้พิพากษาธรรมะ ที่แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังยศย่อง สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการธรรมะในสายลม เติมใจให้สบาย คลิปนี้นำเสนอเรื่องราวธรรมะในมุมมองร่วมสมัย มีการปรับเนื้อหาเล็กน้อย เพราะให้ง่ายต่อการเข้าใจ แต่ยังคงยึดหลักคำสอนเดิมเป็นแกนสำคัญ หากมีข้อคิดเห็นหรือคำถามใด ๆ ยินดีรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ ในนครกบิลพัสอันเป็นเมืองหลวงของแคว้นศากยะ มีชายผู้หนึ่ง ชื่อว่าอุบาลี เขาไม่ได้เกิดมาในวรรณะสูงส่ง ไม่ใช่เจ้าศากยะ ไม่ใช่นักรบ แต่อุบาลีเป็นเพียง ปริพาชก หรือช่างโกนผมประจำราชสำนักศากยะ หน้าที่ของเขาคือโกนผมและตัดเล็บให้กับเหล่าเจ้าศากยะ รวมไปถึงทำความสะอาดวัด และบริเวณที่ประทับของเจ้าชายสิทธัตถะในอดีต เขาเป็นคนขยัน สุภาพ พูดน้อย และซื่อสัตย์อย่างไม่มีข้อแม้ บางครั้งเหล่าเจ้าศากยะ ก็มองเขาเพียงคนใช้คนหนึ่ง บางคนหัวเราะใส่ บ้างดูหมิ่นว่าเป็นเพียงช่าง แต่สิ่งหนึ่งที่คนเหล่านั้นมองข้ามไป คือจิตใจของอุบาลี จิตใจที่มั่นคง สงบ และเต็มไปด้วยความเคารพในพระพุทธองค์ หลังจากเจ้าชายสิทธัตถะทรงตรัสรู้และกลายเป็นพระพุทธเจ้า ข่าวการแสดงธรรมของพระองค์ก็แพร่ไปทั่วชมพูทวีป แม้แต่องค์พระเจ้าสุทโธทนะ พระราชบิดา และเหล่าเจ้าศากยะ ต่างพากันศรัทธา หลายคนบรรลุธรรม บางคนขอบวชติดตามพระองค์ วันหนึ่ง กลุ่มเจ้าศากยะ ซึ่งรวมถึงเจ้าชายอานนท์ เจ้าชายภัททิยะ เจ้าชายอนุรุต ต่างตั้งใจจะเสด็จไปบวชในสำนักของพระพุทธเจ้า และเมื่อจะออกเดินทาง พวกเขาก็เรียกอุบาลีมา เจ้าจงติดตามเราไปด้วย เราจะให้เจ้าบวชด้วยกัน อุบาลีตกใจ เขาไม่เคยคิดฝันว่าจะได้รับโอกาสนี้ จากคนที่ต่ำสุดในวรรณะ วันนี้เขาจะได้ครองผ้ากาสาวพัสเหมือนชนชั้นสูง เมื่อไปถึงที่ประทับของพระพุทธเจ้า ณ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เหล่าเจ้าศากยะ กราบทูลขอบวช พระพุทธองค์รับสั่งให้ทุกคนสามารถอุปสมบทได้ แต่ก่อนจะให้บวช พระองค์ทรงตรัสบางอย่าง ที่ทำให้เจ้าศากยะต้องเงียบงัน พระองค์ตรัสว่าให้บวชอุบาลีก่อน แล้วเจ้าศากยะทั้งหลายค่อยบวชตาม การจัดลำดับเช่นนี้หมายถึงว่า ในพระธรรมวินัยแล้ว เจ้าศากยะผู้สูงศักดิ์จะต้องไหว้พระอุบาลี ต้องเคารพท่านตามลำดับอาวุโส เป็นการตัดอัตตา ทิ้งความเย่อหยิ่ง และทดสอบว่า ใจของแต่ละคนพร้อมสำหรับเส้นทางแห่งธรรมจริงหรือไม่ อุบาลีถึงกับน้ำตาซึม เขาทราบดีว่าการตัดสินใจเช่นนี้ของพระพุทธเจ้า เป็นการมอบโอกาสที่เท่าเทียมกัน ให้กับผู้แสวงหาธรรมอย่างแท้จริง หลังจากอุปสมบทแล้ว พระอุบาลีมิได้มัวดีใจในตำแหน่งอาวุโส แต่กลับตั้งใจศึกษาธรรมะอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะในด้านวินัย ซึ่งเป็นระเบียบปฏิบัติของพระสงฆ์ พระองค์ทรงมีความจำแม่นยำ วินิจฉัยปัญหาธรรมะได้แม่นตรง เป็นผู้ไตร่ตรองด้วยปัญญา มีเมตตาในการตัดสิน เมื่อมีข้อพิพาทในสงฆ์ไม่ว่าจากพระหนุ่มหรือพระเถระ พระอุบาลีมักได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้วินิจฉัย จนพระพุทธเจ้าเองทรงยกย่องให้เป็น เอตทัคคะในด้านวินัยธร ผู้เลิศในด้านวินัยของสงฆ์ เคยมีเหตุการณ์สำคัญที่เรียกว่า คดีวินัยครั้งใหญ่ ซึ่งเกิดขึ้นในแคว้นโกสัมพี มีพระภิกษุสองฝ่าย วิวาทกันเรื่องการกระทำวินิจฉัยเล็กน้อย ฝ่ายหนึ่งยึดกฎเคร่งครัด ฝ่ายหนึ่งเห็นว่าควรใช้เมตตาและบริบท เรื่องราวรุนแรงถึงขนาดพระพุทธเจ้าต้องเสด็จไปเอง แต่แม้พระองค์ตรัสสอน ทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่เลิกรา ในที่สุด พระองค์จึงทรงปล่อยให้เหตุการณ์คลี่คลายด้วยกาลเวลา และแต่งตั้งให้พระอุบาลีเป็นผู้ตรวจสอบ หลังจากทั้งสองฝ่ายยอมสละอัตตา พระอุบาลีใช้วินิจฉัยธรรมะด้วยใจเป็นกลาง ไต่สวนด้วยเมตตาแต่ไม่อ่อนข้อ จนความสงบกลับคืนมา และทุกฝ่ายยอมรับโดยไม่ค้าน พระอุบาลีไม่ได้เป็นเพียงนักวินิจฉัยธรรมะ แต่ยังเป็นแบบอย่างของสมณะผู้สมบูรณ์ ไม่เคยอวดตน ไม่ถือศักดิ์ศรี ยังคงกวาดลานวัด แม้จะเป็นพระเถระ ในพระไตรปิฎกหลายครั้งที่พระองค์ถูกยกเป็นแบบอย่างเรื่องอธิศีล คือวัดปฏิบัติอันบริสุทธิ์ ครั้งหนึ่ง มีภิกษุใหม่เข้าใจผิดในข้อวินัย พระอุบาลีมิได้ดุ ตำหนิ หรือลบหลู่ แต่ใช้ธรรมะชี้แนะอย่างอ่อนโยน จนภิกษุนั้นกลับใจ บรรลุธรรมในภายหลัง นั่นคือพลังของเมตตาและปัญญา ของชายผู้ถือไม้กวาด ที่วันหนึ่ง กลายเป็นผู้พิพากษาธรรมะของพระพุทธเจ้าเอง และนี่คือเรื่องราวในตอนแรกของพระอุบาลีเถระ จากชายธรรมดา สู่พระผู้เป็นต้นแบบด้านวินัย ยังมีอีกหลายแง่มุมที่น่าทึ่ง รอติดตามได้ในตอนต่อไปครับ อย่าลืมกดติดตาม ธรรมะในสายลม เติมใจให้สบาย เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่จะเติมใจให้เบาสบาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ